อยู่ปัตตานี แล้วก็มาที่นี่มีอาคาก็มีลีซอก็มีมงก็มี ลาหูก็มี แล้วก็มีอะไรอีก มียาว ก็มี แล้วก็อยุธยาก็มีนะอยุธยา แล้วก็คนไทย สยามก็มีล้านนามีไหม อันนี้อยู่ในใครที่ว่า มาลากัดภูมิใจมาดูว่าเอ้ยรวมกันได้ยังไง ทั้งที่บางมนุษย์นี่ บางกลุ่มมนุษย์นี่ เผ่าพันธุ์เดียวกันก็ทะเลาะกัน อยู่กันด้วยกันไม่ได้ แต่เราอยู่ด้วยกันได้นี่เพื่ออะไร เพราะเพื่อ จะให้ ขัดเกลาตัวเองของเราเนี่ยให้ สะอาดให้บริสุทธิ์ให้ไม่ต้องไฟนรกมา ลงโทษเราแล้ว เรากลัวนั้น เราเชื่อว่ามีจริงนรกแล้วก็ ไม่ใช่ว่าอยู่ที่นี่ สะดวกสบายหนักเท่าไหร่ แต่มาที่นี่เพราะว่าเราจะเอาความหนักความสบาย ที่ยิ่งใหญ่คือสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ เราประชุมที่นี้ดังนั้น ถ้าเรามีเป้าหมายนี้ ก็มาลาอิกะฮ์ก็ไปรายงานกับอัลลอฮ์ว่าเจอ จากเผ่าพันธุ์เดียวกันกลุ่มเดียวไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกัน แต่ว่าเป้าหมายเดียวกัน กลัวอัลลอฮ์กลัวนรกอัลลอฮ์และต้องการความเมตตาของอัลลอฮ์ มีจริง มีจริง แล้วก็การอยู่ของเรานี้ ถ้าเรายิ่งปรับปรุงยิ่งขัดเกลายิ่งพัฒนากันไป ถึงวันอาคิเราะห์ต่อไปนี้ จะอยู่ใกล้ชิดกับบรรดานบีเลย จง ที่ว่าอิจฉาเลยนบีว่า เป็นคนยังไงนี่มาอยู่ใกล้ชิดกับนบีเลย เป็นตำแหน่งสูง ก็ ไม่มีอะไรนี่แหละที่เรามารวมตัวกันจากเผ่าพันธุ์เดียวกันเพื่ออัลลอฮ์ ที่มาจากอะไรก็เรามีหลายเผ่าพันธุ์เหมือนกัน แต่เวลาของเราทีนี้ เพื่อ โลกเพื่อความรู้เพื่อเรานี้จะได้มีงานที่ดีในโลกนี้ ก็อิสลามก็ไม่ได้ห้ามอะไร ในระหว่างนั้น ถ้าเราเอา เพื่อโลกดุนยานี้ก็ให้สะอาดให้ดีก็ได้ผลบุญเหมือนกัน ดังนั้นก็ฝากไว้ เราอยู่ที่ไหน ก็ให้เป็น แบบอย่างที่ดีที่ว่าคอยรอมมะ ประชาชาติที่ดีเลิศเนี่ย เราดีแล้วแต่บางทีนี่เราไม่รู้นะ ผม ไปที่ชาวเขาไปที่ไหนเนี่ย ถ้าเราอยู่ในชุมชนอิสลามของเราเอง เราก็รู้บกพร่องของมุสลิมของเราว่ามุสลิมของเราขัดแย้งกันมีความคิด ความขัดแย้งกัน เรารู้ แต่พอเราไปในสังคมไม่ใช่มุสลิมว่าโอ้อิสลามนี่สามัคคีมาก เขาสังเกตอยู่ที่ไหนเขาสังเกตว่าโอ้เวลาไปละหมาดนี่พร้อมกัน โดยเฉพาะเดือนรอมฎอนนี่ กลางคืนก็ไปพร้อมผู้หญิงก็ไปผู้ชายก็ไปไปละหมาดตะเราะเวห์เขาเห็นชัดแล้วก็เวลารอมฎอนก็เห็น เขาเห็นว่ามุสลิมนี่สามัคคี จริงไหมก็จริง ถ้าเปรียบเทียบกับศาสนาอื่นนี่อิสลามสามัคคีกว่า จริง พอเรารู้ว่าเรานี่ดีแล้วก็ไม่รู้สึกละอายใจไม่รู้สึก ไม่ว่า จะปิดตัวเอง จะเปิดว่าเราเป็นมุสลิม ถ้ามีบกพร่องเราก็ไม่อยากจะปิดละไม่อยากให้ใครรู้เราเป็นมุสลิมมีไหมในสังคมมหาวิทยาลัยนี่บางคนก็ไม่อยากเห็นให้ใครรู้ว่าเขาเป็นมุสลิม ไม่จะคบเลยไม่อยากเขาในสังคมมุสลิมชมรม อันนี้เราเป็นหน้าที่ของเราเหมือนกันให้เขาความรู้สึกว่านะเรานี่มีดีของดีๆน่าจะประกาศ ประกาศนี่ได้ผลบุญแล้วแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับมุสลิมะนี่ประกาศในตัวเองแล้วเพราะว่าที่แต่งกายฮิญาบนี่ก็ประกาศได้ว่าฉันเป็นมุสลิมะ แต่ผู้ชายนี่บางทีก็ยังไม่ประกาศเท่าไหร่นะเมื่อก่อนนี่เราประกาศด้วยคราวของเรานะแต่เดี๋ยวนี้เขาก็เลียนแบบด้วยอาจจะแย่ไม่ได้แต่เอารักษาไปรักษาอันนี้ของเราแท้ๆเลย ให้ใครๆก็รู้ว่าเรานี่เป็นมุสลิม ให้รู้อย่างเดียวนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งได้ผลบุญแล้วมีอายะชัดๆเลยอายะ ว่ากอละอินนันีมินัลมุสลิมินบอกฉันเป็นมุสลิม บอกด้วยก็ได้ให้เขารู้เลยบอกด้วยบางทีก็ไม่รู้ก็บอกเลย แล้วก็มีข้อดีอะไรบ้างเวลาเราบอกว่าเป็นมุสลิม มันดี เพราะว่าเขารู้ว่าอิสลามไม่กินหมู เรื่องอะไรเขารู้หลายอย่าง เขาก็ไม่ได้กดดันเราว่าต้องทำที่ไม่ดีไม่ดี แล้วก็คณะอาจารย์ก็เคารพของเราเพราะว่า ในประเทศไทยนี่เคารพทุกศาสนา แต่ที่เราเองไม่ยืนหยัดตัวเองนั่นแหละที่ว่าเสียหาย ก็ทีนี้ บางทีถ้าเราอยู่โดดเด่นคนเดียวนี่ รู้สึกอ่อนแอเหมือนกันอันนี้แหละอยู่แบบกลุ่มแบบชมรม ก็ที่นี่ก็มาพิเศษหน่อย พิเศษ พิเศษนี้ทั้งที่สมัยนบีนี่เป็นสิ่งแรกแล้ว เป็นสิ่งแรกคือว่าเมตตา ว่าเมตตาว่ามาอัลซานากะอิลลารอห์มะตัลลิลอาลามีน อัลลอฮ์ไม่ได้ว่ามันได้ส่งเจ้านอกจากเพื่อความเมตตาแก่ชาวโลกความเมตตาเนี่ย มุสลิมของเราเดี๋ยวนี้ขาดความเมตตา อิสลามนี่มีหลายอย่างเหมือนกันรุฮามะก็มีรอห์มะก็มีแล้วก็ รุงอะไรเข้มแข็งก็มีแต่มุสลิมนี้ ลืมจุดนี้ อิสลามเพราะว่ามันครบ ทุกๆอย่างนี่มีสงครามก็มี มีสันติก็มีทุกอย่าง อัลลอฮ์ก็เราก็มีอัลรอฮ์มันอัลรอฮิมอัลกอฮาร์ก็มีอัลมุนตะกิมก็มี แล้วก็นิสัยของมุสลิมของเราเนี่ยเอาแบบทาง รุนแรงทาง นี่มากกว่าเดี๋ยวนี้ ก็ที่ทางที่อิสลามเริ่มด้วยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมไม่ได้ว่าบิสมิลกอฮาร์อัลจับบาร์อัลมุตะกบิรไม่ได้เริ่มที่นั่น อันนั้นชื่ออัลลอฮ์เหมือนกัน แต่เริ่มทุกๆครั้งบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นะ ทีนี้เราต้องการมุสลิมของเราดังนั้น ถ้าเราดูองค์กรเหมือนกันมีองค์กรมุกอติลิน สู้รบ สงครามหรือว่ามุญาฮิดินมาเบาๆนะแต่ว่ามันไปเข้าใจว่าสงคราม ดังนั้น <coughs> ในมุสลิมนี้ เราที่นี่ก็ จะได้ยกประเด็นนี้ว่าอิสลามนี่เมตตา ก็เราตั้ง มูลนิธิของเรามูลนิธิรักมนุษยชาติแบบภาษาง่ายๆรักนี่คนเล็กๆก็เข้าใจ คนโตก็เข้าใจ รักมนุษยชาติมีแล้วในจำนวนมุสลิมว่าเราเป็นพี่น้องกันระหว่างมุสลิมแต่เรารักมนุษยชาติเลย มนุษยชาติแล้วก็ในกุรอานก็มีเยอะยะยูฮันนาสยะยูฮันนาสรอห์มะตัลลิลอาลามีน อันนี้เราเรียกว่าไม่ใช่ว่ามูลนิธิอย่างเดียวอยู่ในตัวเองของเราตัวของเราให้มีเมตตาเมตตาต่อเพื่อนเพื่อนเมตตาต่อ คนต่างศาสนาให้มีเมตตา เมตตาต่อสัตว์อะไรก็ได้ผลบุญ แล้วก็จากเมตตานี่มันออกด้วย นิสัยของเรา จึงอันนี้ มันสอดคล้องกันกับประเทศไทยว่าประเทศไทยเมืองยิ้มใช่ไหมเราก็ยิ้ม ให้เป็นมุสลิมยิ้มอันนี้ต้องฝึกอาจารย์ดูอาจารย์ เชื่ออะไร อิเลียส อันนี้ก็เอาแบบอย่างเลยเมื่อวานก็ดูแล้วยิ้มตลอดเลยอาจารย์นี่คนปากใต้เนี่ยมันเกิดมา ดุไปหน่อยภาษาก็ดุไปหน่อยต้องมาเรียนรู้อีกไม่ต้องอะไรที่เราอยู่ปากใต้เรื่องนี้ก็ทิ้งไปก่อนเอาจากกรุงเทพเอาจาก เจ้าเอาจากที่นี่แหละนะ ที่ นมๆเนี่ยอะไรเนี่ยเอานี่ พยายาม ก็เรียกว่าออกจากว่าเมตตาจากในใจนี่ อิสลามก็อัสสลามุอะลัยกุมสันติละสันติแต่สงครามก็มีแต่อันนี้เฉพาะการนั่นเองไม่ใช่ว่า หลักการ หลักไม่ใช่ แต่นั่นก็ว่าอัลฮารบุอะลัยกุมแหละ อัสสลามุอะลัยกุมไม่ใช่นบีห้าม จนกระทั่ง คนทัศนีมาด่า ไอชะว่าซามุอะลัยกุมจงพินาศพวกท่านไอชะว่าซามุอะลัยกุมด้วยนบีว่าไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ ถ้าเราอะไรก็ว่าพวกท่านแหละไม่ต้องว่า อันนั้นไม่ต้องตอบโต้นั่น เราก็อัสสลามุอะลัยกุมอัสสลามุอะลัยกุมนี่ ถ้าคนต่างศาสนาก็ เอาที่หวานหวานไปสวัสดีอะไรก็ได้ แล้วก็ในอิสลามเนี่ย บางศาสนาของเรามาว่าได้เหมือนกันให้สลามคนศาสนาดีกว่าเราเอาอย่างอื่นแล้วก็เขาให้เราก็เราตอบไป ในกุรอานว่า อัสสลามอะลามานิตตะบะอัลฮุดา อันนี้ตัวไปนะ ให้โปรดให้ความเมตตา อัลลอฮ์ให้เมตตาให้สลามให้สติ แก่คนที่ได้รับทางนำ นะไม่บอกใคร ก็อัสสลามุอะลัยกุมได้ อัสสลามุอะลัยกุมเราเอานี่ดีกว่า ก็ เรื่องเมตตาอีกอย่างหนึ่ง เรื่องเมตตา โรงเรียนของเรานี่ ด้วย เพื่อ จะกระจายความเมตตาเนี่ย ที่จริง นี่จะฝากนักศึกษานี่ ที่เรียนมหาวิทยาลัยนี่ ไม่ต้องเรียนสูงเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าจะเรียนสูงเพื่อตัวเองนี่ ได้โดยเฉพาะคนที่ไปเรียนศาสนา ไม่ต้อง เพราะว่าจะละหมาดไม่เท่าไรเรียนเลยก็ได้แล้วถือศีลอดอยู่ที่ปฏิบัติแต่ว่าทำไมเราต้องมาเรียนอีก เรียนนี่เรียกว่าตะคอซุส special จุดหนึ่งจุดใด เพื่อจะเป็น นำในจุดนั้น ว่าบางคนก็ไปนำที่การแพทย์บางคนก็ทางวิศวะบางคนทางกฎหมาย นี่เป็นประตูกิฟายะห์ในศาสนาอิสลาม แล้วที่เรียนอิสลามเองก็เป็นประตูกิฟายะห์ไม่ใช่ประตูอินประตูอินก็อยู่ละหมาดอยู่ที่ศีลอดนั้นที่ทุกคนต้องรู้ประตูกิฟายะห์ แล้วประตูกิฟายะห์นี้ ส่วนมากไม่ใช่สำหรับมุสลิมอย่างเดียว คนอื่นก็ใช้ได้ นี่ประตูกิฟายะห์นี่ ถ้าเราเรียนภาษาอังกฤษก็เป็นประตูกิฟายะห์เราเรียน แพทย์ก็เป็นประตูกิฟายะห์เรียนวิศวะก็ประตูกิฟายะห์อาหารอะไรเป็นประตูกิฟายะห์ทั้งนั้น พอถึงประตูกีฟายะ เราต้องคิดเพื่อมนุษยชาติแล้ว ไม่ใช่เพื่อมุสลิมอย่างเดียวมุสลิมก็ได้ผลดีจากนั้น หมายความว่ายังไงหมายความว่าเรานี่ ให้เรียนเยอะๆอิสลามของเราเพราะว่าชอบอิสลามอิกเราะห์อะไรอิสลามนี่ ส่งเสริมการเรียนรู้นูนวัลกอลัม นูนและอิสลามนี่ชอบให้เรียนแล้ว ก็ให้เรียนทุกอย่างเลยพวกเราแล้วก็ให้เป็นผู้นำ ไม่ใช่สำหรับมุสลิมเดียวทางโปรตุเกสไฟให้มนุษยชาติเลยดังนั้น ที่อยู่ปากใต้ ให้กุมเคยแต่แถวนี้ต่อไปนี่มาทำงานแถวนี้แหละ ไม่ต้องไปขัดแย้งที่นู้นเอาดึงมาแล้วก็ให้เรียนเยอะๆดึงมาเรียนที่นี่ ทำงานแถวนี้ ทำงานทั่ว ตอนแรกก็ทั่วประเทศไทยก่อน แต่เราจะไปนี่ยากนะจริงๆนะเราจะไป จะห่างจากพ่อแม่จากบ้านเกิดนี่ยากแต่ถ้าเราไปเป็นกลุ่มนี้อยู่ได้ อยู่ได้ ถ้าจะมาเชียงรายนี่บอกจะมาสอนเด็กๆสอนมนุษย์ยากนะที่บ้านก็สอนได้ แต่ถ้ามีโรงเรียนอย่างนี้แล้ว ได้ นี่ นี่ จะเอาให้มาเองก็ได้ มนุษย์ได้แล้ว งานอะไรก็อย่างนั้นเหมือนกันไปเป็นกลุ่มก็เพื่อนๆไปแล้วอย่างนี้ได้ผลอะไร ได้ผลทางโลกนี้ โลกนี้เหมือนกับต้นกล้วยนั่น ต้นกล้วยเนี่ยดีเขาเป็นกออยู่หลายต้นแต่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะเพราะว่าแย่งอาหารที่นั่น แย่งอาหาร ถ้าเราขุดมามันเจ็บนะขุดมาเนี่ย ให้ตัดจากกลุ่มกอของมันเนี่ยก็ไปปลูกที่อื่นแรกๆก็ลำบากต่อไปก็มันสมบูรณ์ออกลูกออกหลานสมบูรณ์กว่าที่อยู่กับที่นั่น ก็เราดูนี่ชัดๆนี่พี่น้องของเราพอเราไปอีสานมาเชียงรายเชียงใหม่มาดูคนปากใต้ไหมปัตตานียะลามีไหมไม่มี ไม่มี มีพี่น้องมาจากไหน มาจากปากีสถานมาจากประเทศจีนมาจากบังกลาเทศ ก็ใครอยู่มัสยิดเราดูใครดีกว่า การไปอยู่ชีวิตใครดีกว่ากับคนปากใต้มุสลิม มุสลิมที่นี่ดีกว่า ทั้งๆที่ถ้า เราไปดูที่ปากีสถานก็ลำบากนะ ชีวิตของเขาแต่พอเขาอพยพที่นี่ดี ให้เขากลับไปก็ไม่กลับแล้ว เพราะว่าอพยพนี่ส่วนหนึ่ง นะได้แล้วก็อิสลามที่มาถึง ประเทศไทยนี่ด้วยอะไรด้วยมุสลิมอพยพมา คนอาหรับอพยพมาคนปาริซีอพยพมา แล้วก็ชีวิตของเขาก็ดีกว่าจนกระทั่งคนปัตตานีเองคนปัตตานี 600 กว่าปีแล้วเป็นอิสลาม แต่ไม่อยากไปไหนอยู่ปัตตานีแต่อัลลอฮ์ประสงค์จะให้ ส่วนหนึ่งออกจากปัตตานีมาอยู่ที่กรุงเทพให้เกิดสงคราม ให้แพ้คนปัตตานีจับเป็นเฉลยศึกไป นะ ก็เฉลยศึกก็อยู่ที่กรุงเทพพออยู่ที่กรุงเทพเป็นยังไง ก็ไปทำหน้าทำไรทำหน้า เป็นทาสใช่ไหม อยู่ก็อัลลอฮ์มีการเปลี่ยนแปลงโลกนี่รักษาศาสนาอยู่ๆก็เอามอบให้เลยที่ดินที่เขาทำนานะเอาเป็นของขาวเลยดีนี้ไปที่น้องจอยที่ไหนก็มุสลิมของเราครองที่ดินหลายๆเยอะเลย นะก็เป็นเศรษฐีเดี๋ยวนี้ นะให้คนนี้ว่าเอาไปอยู่ปัตตานีไม่ไป มันดี อันนี้ก็ให้ก็ฝากอีกว่าส่วนหนึ่งเรานี้ อยู่ที่นี่กลุ่มเคยจะสมัครผู้แทนที่นี่ก็ได้แล้วเพราะว่าเราอยู่ที่นี่4 ปีใช่ไหม ที่ไหนก็ได้อันนี้ฝากให้ ก็เรียนเยอะๆแล้วก็พอจบ ปริญญาแล้วทำงานได้ทำงานก็เรียนต่อไป นะแล้วก็ให้น้องๆเขาเรียนไป อันนี้ก็ฝากเพื่ออะไรเพื่อว่าเราชีวิตของเราก็ ดีแล้วก็ คนต่างศาสนิกจะได้ประโยชน์จากเราพอเราไปดูมัสยิดแถวภาคเหนือนี่ แล้วก็เขาก็แต่งงานคนไม่ใช่อิสลามลูกของเขาก็มาเป็นอิสลามบ้าง ถ้าเคร่ง ยึดศาสนาก็คนอื่นจะมาตามเรา ก็ได้ผล แล้วก็ ต่อไปก็อาเซียนนี่ก็จะเปิดเป็นโลกเดียวกัน โลกเดียวกันเราก็มีความรู้อะไรง่าย จะเพิ่มความรู้อีกให้เป็นอาเซียของเรา อันนี้นะฝาก เรื่องว่า เราให้คิด กว้างๆให้ ไม่ต้องแคบๆนะแล้วก็ถ้าทาง ชนเผ่านี่ คิดมนุษย์เลยไม่ต้องคิดมันเราอยู่สยามเราอยู่ เราอยู่อาเจียอะไรคิด ถึงมนุษย์เลย ถ้าศาสนาก็คิดเอาเดิมๆเลย เดิมๆยังไงเดิมๆก็ เลียนแบบของนบีซอฮาบะห์แล้วก็ตามมาเล็กๆน้อยๆเอาถึงที่นู้นเลย มันจะได้ ไม่ขัดแย้งเยอะ ถ้าเราเอาอย่างนี้นี่มันขัดแย้งเยอะแต่เอามลายูชีจีนอะไรขัดแย้งเยอะเอามนุษย์เลย แล้วก็เราก็ไม่ต้องภูมิใจว่าเราในเผ่านี้ไม่ต้อง เราเอาว่าเรานี่มนุษย์ที่ดีใครมนุษย์ที่ดีก็อันนี้เราคบมากกว่าเรารักมากกว่า ไม่ใช่ว่าอันนี้พวกเราเองเราอยู่เองไม่ใช่ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเอาใครที่ดีกว่ามนุษย์ดีกว่าเราก็เอาจะได้ดีๆจากเขาเราก็จะให้ดีๆแก่เขาเอามนุษย์เลยถ้าศาสนาก็เอานบีและซอฮาบะห์และนั่นเลย ก็ฝากไว้แค่นี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็ ต้องขอบคุณนะครับท่านอามิร การและก็อามิรชมรมของเรานะครับแล้วก็ อุสตา